ล่าสุด 4 ทนายดังวิเคราะห์ข้อโต้แย้งแม่น้องชมพู่ลุงพล เริ่มจากนายนิติธรแก้วโตหรือทนายเจมส์มองว่าประเด็นหลงป่าและน้องขาดน้ำจนเสียชีวิตมีน้ำหนัก เพราะคดีเก่าๆในอดีตพบว่าเด็กเล็กมักเดินไปเรื่อยๆแบบนี้ แต่ก็ยังไม่ตัดประเด็นเรื่องการฆาตกรรมอำพรางทิ้ง เพราะมองว่ามีโอกาสเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกัน ขัดแย้งกับนายรณรงค์แก้วเพชร ประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมมองว่า เด็กอายุ3 ขวบแบบน้องชมพู่ไม่น่าจะเดินขึ้นไป บนภูเขาที่มีหินสลับซับซ้อนเองได้ ต้องมีคนพาขึ้นไป ส่วนนายเกิดผลแก้วเกิดทนายความอีกคนมองว่ามีความเป็นไปได้ทั้งหลงป่าและฆาตกรรมอำพราง ซึ่งหากถูกฆาตกรรมอาจเกิดจากความไม่ตั้งใจจึงจำเป็นต้องพยายามปกปิด ขณะที่นายเดชากิติวิทยานันท์ หรือทนายเดชาประธานเครือข่ายทนายคลายทุกข์สะท้อนว่าไม่ว่าใครจะเป็นคนฆ่าน้องชมพู่ แต่ท้ายที่สุดมีโอกาสที่คดีนี้จะถูกยกฟ้อง เพราะหลักฐานที่ปรากฏอยู่ตอนนี้ไม่มีน้ำหนักที่จะมัดตัวบุคคลได้เลย ทนายทั้ง4คนยังวิเคราะห์ถึงข้อโต้แย้งที่แม่น้องชมพู่และลุงพลโต้ตอบกันผ่านสื่อไปมา ว่ามีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน เช่นกรณีที่แม่น้องชมพู่ตั้งคำถามว่าในเวลาประมาณ 9:30 น.ของวันที่ 11 พฤษภาคม ซึ่งเป็นวันที่น้องชมพู่หายตัวไป ลุงพลหายไปไหน แม้ก่อนหน้านี้จะมีการอธิบายว่าลุงพลไปรับพระที่วัด แต่ก็พบว่าวันนั้นใช้เวลามากกว่าทุกวัน เพราะปกติจะใช้เวลาประมาณ 5 นาที แต่วันนั้นลุงพลใช้เวลาถึง 30 นาที ประเด็นนี้ทนายรณรงค์บอกว่าหากลุงพลเป็นคนพาตัวน้องชมพู่ขึ้นไปภูเหล็กไฟจริง ตามร่างกายของลุงพลจะต้องมีร่องรอยขีดข่วนต่างๆ ส่วนทนายเกิดผลมองว่าเป็นการปรักปรำที่ขัดกับข้อเท็จจริงเพราะ น้องชมพู่หายไปในช่วงเวลา 8:50 น.ถึงเวลา 9 น.แต่ลุงพลไปวัดในช่วงเวลา 9:30 น.ส่วนที่ทนายเดชามองว่าควรมีผู้เชี่ยวชาญด้านการเดินเข้ามาร่วมตรวจสอบ พร้อมมองว่า ควรทดลองให้ลุงพลหรือใคร เดินจากบ้านของน้องชมพู่ขึ้นไปบนเขา เพื่อดูว่าใช้เวลามากกว่า 30 นาทีหรือไม่ ประเด็นนี้ทีมข่าวเคยลองเดินขึ้นไปบนเขาระยะทางประมาณ 1-2 กิโลเมตร แต่เส้นทางเดินยากใช้เวลาประมาณ 1-2 ชั่วโมง ส่วนกรณีที่แม่น้องชมพู่บอกว่าลุงพลรักน้องชมพู่มากเกินไป ทนายส่วนใหญ่มองว่าเป็นแค่ข้อสงสัยที่ไม่เกี่ยวกับคดีการตายของน้องชมพู่ หรือหากจะกล่าวหาว่าเป็นเรื่องชู้สาว ต้องมีหลักฐานเรื่องการล่วงละเมิดทางเพศ ประเด็นนี้จึงจะมีน้ำหนักมากพอ ส่วนที่ลุงพลตั้งข้อสังเกตว่าทำไมแม่และพ่อของน้องชมพู่ไม่เดินขึ้นไป บนภูเหล็กไฟ ทั้งก่อนและหลังได้รับเบาะแสเรื่องรองเท้าของน้อง ทนายเดชามองว่าเป็นเพียงการตั้งข้อสงสัยกันไปมา ไม่เป็นประโยชน์ใดๆกับรูปคดี ขณะที่ทนายเกิดผลบอกว่า ตัวเองก็สนใจประเด็นนี้และตั้งข้อสังเกตแบบเดียวกันว่าทำไมพ่อและแม่ไม่ไปตามหาลูก ขัดแย้งกับทนายเจมส์ที่มองว่าไม่ควรเอาบรรทัดฐานของคนอื่นไปชี้วัดว่าพ่อและแม่จะขึ้นหรือไม่ขึ้นไปบนภูเหล็กไฟ ส่วนประเด็นที่สังคมกำลังให้ความสนใจอยู่ในขณะนี้คือ การที่น้องสดิ้งโกหกว่านอนหลับขณะน้องชมพู่หายตัวไป ทนายทั้ง4คนเห็นสอดคล้องกันว่าตำรวจต้องเร่งตรวจสอบเรื่องนี้โดยทนายรณรงค์และทนายเดชาเห็นว่าการที่น้องสดิ้งซึ่งเป็นพยานกลับคำพูดในทางกฎหมายสะท้อนว่า พยานปากนี้ไม่มีความน่าเชื่อถือ นอกจากนี้ทนายเดชายังแสดงความเห็นถึงการที่ตำรวจระบุว่า ตอนนี้สอบปากคำไปแล้วกว่า 900 ปาก แต่ยังไม่สามารถออกหมายจับผู้ต้องหาได้ สะท้อนว่าพยานหลักฐานอ่อนมาก หากส่งฟ้องอาจจะทำให้ท้ายที่สุดแล้วศาลยกฟ้องคดี ประเด็นของทนายเดชาสอดคล้องกับ แนวทางตำรวจที่เปิดเผยว่าต้องทำคดีให้รัดกุมที่สุด เพื่อป้องกันไม่ให้ท้ายที่สุดศาลยกฟ้องและผู้กระทำผิดลอยนวล ขณะที่พลตำรวจตรีวิชัยสังประภัย อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลมองว่าแนวทางการสอบสวนตอนนี้ตำรวจน่าจะให้น้ำหนักว่าผู้ก่อเหตุคือคนใกล้ชิดหรือคนในครอบครัวซึ่งปรากฏการณ์โต้ตอบ กันไปมาของคนในครอบครัวของน้องชมพู่ตอนนี้จะยิ่งทำให้ตำรวจหาตัวผู้ก่อเหตุได้ง่ายขึ้นเพราะต่างฝ่ายต่างพูดข้อมูลแฉกันไปมา ส่วนกรณีที่มีข้อมูลว่าพี่สาวน้องชมพู่โกหกมาตลอด2 เดือนพลตำรวจตรีวิชัยวิเคราะห์ว่าตอนนี้พี่สาวของน้องชมพู่กลายเป็นตัวละครที่สำคัญ หลังจากนี้ตำรวจน่าจะมีการเรียกสอบสวน ซึ่งหาก เชื่อมโยงกับข้อมูลที่ตำรวจมีก่อนหน้านี้คดีอาจจะคลี่คลายได้เร็ววัน แต่การจะสอบปากคำน้องสดิ้งก็มีข้อจำกัดอยู่หลายอย่าง โดยเฉพาะ การที่พี่สาวน้องชมพู่ยังเป็นเยาวชนจำเป็นต้องมี สหวิชาชีพและผู้ปกครองอยู่ร่วมการสอบด้วย ใกล้ปิดคดียาวนาน 2 เดือน ตำรวจได้หลักฐานสำคัญใครทำให้น้องชมพู่ตาย คดีน้องชมพู่ใกล้คลี่คลายแล้ว ลุ้นผลตรวจนิติวิทยาศาสตร์ภายใน 2-3 วันนี้ โดยล่าสุดเมื่อวันที่ 10 กรกฎาคม พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข รองผบ.ตร.เปิดเผยความคืบหน้าการคลี่คลายคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่เด็กหญิงวัย 3 ขวบ ที่หายตัวไปจากบ้านเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคมที่ผ่านมา ก่อนที่จะเจอร่างไร้วิญญาณบนภูเหล็กไฟ ห่างจากหมู่บ้านหลายกิโลเมตร ว่าชุดสืบสวนได้ลงพื้นที่ทำงานอย่างต่อเนื่อง ตลอด 2 เดือนที่ผ่านมาแม้จะมีประเด็นพยานเด็กหญิงเพื่อนของพี่สาวของน้องชมพู่ให้ข้อมูลว่าแท้จริงแล้วพี่สาวของน้องชมพู่นอนเล่นโทรศัพท์มือถือขณะที่น้องชมพู่หายตัวไป ไม่ได้เผลอนอนหลับอย่างที่เคยให้ข้อมูลไว้ทางตำรวจมั่นใจ ว่าประเด็นนี้จะไม่ส่งผลกระทบต่อรูปคดีและแนวทางการสืบสวนสอบสวนอย่างแน่นอนขณะที่พันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสตช.เปิดเผยว่า ตำรวจได้เรียกสอบปากคำพยานที่เกี่ยวข้องไปแล้วกว่า 900 ปาก และในอีก 2-3 วันจะได้รับรายงานผลการตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์ เช่น DNA และวัตถุพยานต่างๆ จากหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เชื่อว่าอาจจะเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญในการคลี่คลายคดีนี้ 60 วันผ่านไปแล้วสำหรับคดีน้องชมพู่เสียชีวิตปริศนาบนเขาภูเหล็กไฟ ห่างจากบ้านพัก 2 กิโลเมตร ในพื้นที่บ้านกกอก หมู่ 2 ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจทำงานอย่างหนัก เร่งหาหลักฐานคลี่คลายคดี ล่าสุดมีรายงานว่า ขณะนี้มีหลักฐานสำคัญ ก่อนจะออกหมายจับคนร้าย แม้ยังไม่รู้ว่าใครคือคนร้ายทำให้น้องชมพู่เสียชีวิต แต่ภายในพื้นที่หมู่บ้านกกอกได้ร้อนเป็นไฟอีกครั้งหนึ่ง ระหว่างฝ่ายนายอนามัยและนางสาวิตรีวงศรีชา พ่อและแม่ของน้องชมพู่ ได้ออกมาตั้งข้อสงสัยลุงพล หรือนายชัยพลวิภา ลุงของน้องชมพู่น่าจะเป็นคนก่อเหตุ ขณะที่ฝ่ายลุงพลยืนยัน 1,000,000%ไม่ได้เป็นคนฆ่า เพราะรักน้องชมพู่เหมือนลูก และได้โต้กลับตั้งข้อสงสัยทำไมพ่อและแม่ของน้องชมพู่ไม่ขึ้นไปบนเขาภูเหล็กไฟ บริเวณจุดที่พบศพ รวมถึงไม่ล้างหน้าศพลูกของตัวเอง ทำให้กระแสสังคมตีกลับในทางลบไปยังพ่อและแม่ของน้องชมพู่ เมื่อบุคคลที่เกี่ยวข้องกับน้องชมพู่ ต่างฝ่ายต่างโทษกันไปว่ากลายเป็นความร้าวฉานในวงศาคณาญาติ ที่อีกฝ่ายเป็นพี่สาวของแม่น้องชมพู่ ซึ่งเป็นเมียของลุงพล ต้องมามีความรู้สึกไม่ดีกับน้องสาวตัวเอง เรื่องราวที่เกิดขึ้นถึงขั้นมีการท้าการสาบานต่อหน้าวัดพระแก้ว และเข้าเครื่องจับเท็จกันให้หมด ส่วนใครจะโกหกอย่างไร เพื่อให้ตัวเองพ้นผิดในคดีน้องชมพู่ คงไม่เกินความสามารถของตำรวจอย่างแน่นอน เพราะร่ำเรียนในวิชาสืบสวนสอบสวนเกี่ยวกับด้านภาษากาย ทำให้คดีมีความคืบหน้ามากกว่า 80% หรือเกือบจะปิดคดีได้แล้ว แม้หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์มีน้อยมาก มีรายงานว่าตำรวจชุดสอบสวนพบ DNA ของผู้ต้องสงสัยบนตัวของน้องชมพู่แล้ว ซึ่งเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญ ภายหลังเก็บตัวอย่าง DNA มาจากคนเกือบทั้งหมู่บ้าน และสอบปากคำพยานที่เกี่ยวข้อง 900 กว่าปาก และขณะนี้รอการสรุปสำนวน เตรียมส่งให้อัยการ ก่อนออกหมายจับต่อไป ชาวบ้านยันพ่อชมพู่ใส่เสื้อส้ม จำแม่น ออกค้นเด็กเห็นคาตา แม่อ่อนล้าปัดตอบ เมื่อวันที่ 9 กรกฎาคม นางดอกไม้นามสมมุติ ชาวบ้านกกอก ให้ข้อมูลกับทีมข่าวอมรินทร์ว่า ตนได้ยินชาวบ้านกกอกเล่าต่อๆกันมาว่า เมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม ในช่วงเช้านายอนามัย พ่อของน้องชมพู่ได้ไปไถนา และมีการสวมใส่เสื้อสีส้มแขนสั้น ส่วนตัวแล้วตนก็สงสัยในตัวพ่อน้องชมพู่ว่าจะตรงกับเสื้อสีส้มที่แก๊งจำปาให้ข้อมูลการแต่งกายของคนร้ายหรือไม่ ที่ตนให้สัมภาษณ์ในวันนี้ ตนไม่ได้กล่าวหาพ่อน้องชมพู่แต่อย่างใด ตนก็เป็นชาวบ้านคนหนึ่ง ตนมีสิทธิ์ที่จะสงสัยเพราะทุกคนในหมู่บ้านก็ล้วนแต่เป็นผู้ต้องสงสัยทั้งหมด สำหรับนายอนามัยเท่าที่ตนเองรู้จัก เขาจะเป็นคนไม่ค่อยพูด ถามคำตอบคำ แต่ก็เป็นคนปากหนักอยู่เหมือนกัน อย่างไรก็ตาม นางดอกไม้ยังบอกอีกว่าชาวบ้านกกอกหลายๆคนรู้ข้อมูลดี แต่เขาไม่ค่อยอยากจะพูดกัน บางคนเห็นเหตุการณ์จริงๆ แต่พอเจ้าหน้าที่ไปสอบถาม เขาก็บอกว่าไม่เห็น ต่อมาทีมข่าวได้พูดคุยกับนางเปรี้ยวนามสมมุติ ชาวบ้านรายหนึ่งที่ออกไปค้นหาน้องชมพู่ ในช่วงแรกที่น้องชมพู่หายตัวไป พร้อมกับนายอนามัยนางสาวิตรี พ่อและแม่ของน้องชมพู่ โดยนางเปรี้ยวให้สัมภาษณ์ว่าเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคมตนทราบข่าวว่าน้องชมพู่หายตัวไปประมาณ 10 โมงกว่าๆจากนั้นตนก็เดินไปที่บ้านน้องชมพู่เพื่อช่วยตามหาน้องชมพู่ก็เห็นนายอนามัยและนางสาวิตรีเดินค้นหาลูกสาวแถวแถวเลยบ้านน้าต่ายสำหรับการแต่งกายของพ่อน้องชมพู่นั้นตนก็เห็นนายอนามัยใส่เสื้อสีส้มเป็นเสื้อแขนสั้นส่วนกางเกงจำได้แค่ว่านายอนามัย ใส่กางเกงขาสั้นแต่ไม่แน่ใจว่าเป็นกางเกงสีอะไรทั้งนี้ตนไม่กล้าออกมาเปิดเผยในช่วงแรกๆเนื่องจากตนไม่คิดว่าคดีน้องชมพู่จะกลายมาเป็นเรื่องใหญ่และตนขอยืนยันว่าเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคมตนอยู่บ้านก็ไม่เห็นรถลุงพลเข้ามาในซอยบ้านน้องชมพู่แต่อย่างใดและตอนนั้นตนก็ไม่ได้ยินเสียงรถยนต์มาจากทางบ้านน้าต่ายอีกด้วยส่วนตอนที่รถไถนาของนายอนามัยขับเข้าไปในซอยตนก็ไม่ได้เห็นเหมือนกันแต่ตนขอยืนยันอีกครั้งว่าตนเห็นพ่อน้องชมพู่ใส่เสื้อสีส้มแขนสั้นด้วยสองตาของตัวเอง ต่อมาในเวลา 19:40 น.ของวันที่ 9 กรกฎาคมนางสาวิตรีวงศรีชาและนายอนามัยวงศรีชาพ่อและแม่ของน้องชมพู่ได้เดินทางกลับจากกรุงเทพเมื่อมาถึงบ้านก็มีการเหนื่อยล้าจึงได้นั่งทานข้าวกับน้าต่ายกับน้าแต่ก่อนจะอาบน้ำและพักผ่อนก่อนส่วนวันพรุ่งนี้ถึงจะให้สัมภาษณ์ในทุกประเด็น